ตามข่าวเนี่ยนะก็จะเห็นเลยนะมีผู้ชุมนุมเนี่ย ขึ้นไปยืนบนตู้คอนเทนเนอร์นะขึ้นไปยืนบนตู้คอนเทนเนอร์คุณผู้ชมครับแล้วก็ฉี่ลงมา
ครับ อืม
ใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจอันนี้ผมยังไม่เห็นใครโพสต์ออกมาเลยนะ
ครับ
ไม่มีใครออกมาโพสต์เรื่องนี้เลยทีนี้ฮะก็มีคนตั้งข้อสังเกตอีกแล้วนะฮะว่าไอ้ช็อตที่ยืนฉี่ลงมาเนี่ย
อ่ะมันยังไงฮะ
มีรูปของร.10
อยู่ด้านหลัง
อยู่ด้านหลังคุณสมศักดิ์เจียมเองก็ยังพูดถึงเลยว่าบอกว่าเนี่ยการที่ม็อบไม่มีแกนนำมันไม่ใช่ไอเดียที่ดีเลย
ครับ เขาไปเลียนแบบฮ่องกงใช่ไหมฮะ
นะ
อ่า
แม้แต่คุณสมศักดิ์เจียมยังออกมาพูดเองนะคุณผู้ชมลองคิดเอาเองแล้วกัน
ครับ
The Truth เจาะลึกจริง พบกับเจาะลึกจริงครับกับผมพาทิตย์วิวัฒน์มนสกุลครับ
และผมเกียรติวงศ์สงบครับผม
ครับวันนี้ก็มาอ่านเป็นคู่กันเนาะเป็นคู่กันครั้งแรกนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะทีนี้ฮะมาตามประเด็นร้อนกันสักหน่อย
ครั้งแรกด้วยนะฮะ นะครับ ครับผม
นะประเด็นร้อนเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่มีม็อบฮะ ม็อบที่นำโดยกลุ่มปลดแอก
อืม
นะฮะเรียกได้ว่าหายไปนาน
นานอยู่นะ
นานเลยนะแล้วก็กลับมาพร้อมกับชื่อใหม่ชื่อว่า
ครับ
Redem
อ่ะเปลี่ยนอีกแล้ว
นะเปลี่ยนอีกแล้วเขา Redem เนี่ยย่อมาจากRestart
อ่ะครับผม
Democracy
อืม
ก็คือเอาใหม่
เอาใหม่
เริ่มใหม่ start ประชาธิปไตยใหม่
อ่าครับ
อีกครั้งหนึ่งนะทีนี้ก็หลังจากที่มีม็อบเกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยก็มีทั้งภาพความรุนแรงของทางฝั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม
นะแต่มันก็ไม่ใช่แค่ฝั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเดียว
ครับ
ฝั่งผู้ชุมนุมก็มีความรุนแรงเหมือนกันนะฮะแต่ว่าคนที่เรียกได้ว่าชอบโหน
อ่า
นะ
มาอีกแล้ว
มาทุกเหตุการณ์นะใครลีผมให้ลีบอกเลย
ครับ อืมผมว่าท่านผู้ชมก็เดาถูก
เดาถูก
นะฮะคือคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะฮะ
อ่ะ คุณธนาธร เอาอีกแล้วโหนอีกแล้วนะฮะเขาก็บอกว่ารัฐบาลเนี่ยนะใช้ความรุนแรง
นะฮะ ครับ อืม
อย่างนั้นอย่างนี้
ครับ
นะฮะในขณะที่คนไทยทั้งประเทศเลยมั้งนะฮะ
ครับ
ส่วนใหญ่เลยเนี่ยเขาก็เห็นแล้วว่าทั้งหมดเนี่ยก็มีผู้ชุมนุมเนี่ยก็มีการแฝงตัวเข้าไปนะฮะมีการ์ดแฝงตัวเข้าไป
อืม ครับ
แล้วนอกจากนั้นก็ยังไม่พอมีทั้ง ทุบรถนะทั้งเผานู้นอย่างนั้นอย่างนี้ขว้างปาสิ่งของขว้างปาหินกันอีก
อืม ครับแล้วรถที่ทุบเนี่ยไม่ใช่รถเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเดียวนะ
ครับ
มีรถของประชาชนชาวบ้านในพื้นที่นั้นๆด้วยนะฮะอย่างที่เมื่อวานนี้คือที่ดินแดงนะฮะชาวบ้านในพื้นที่นี่ออกมาก็ไม่ไหวเหมือนกันกับเรื่องนี้นะฮะอ่ะ
ครับโอ้
ยังไงต่อฮะคุณพาทิตย์
เรียกได้ว่าสุดๆไปเลย
อ่ะสุดแน่นอนเรื่องนี้นะฮะ
นะฮะ อ่ะคือเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งจากที่เมื่อวานเขามีนัดม็อบกัน
ครับ ครับ
นะฮะม็อบรีเดมเนี่ยเขานัดกันว่าจะไปที่บ้านพักของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ครับ
นะฮะโดยจุดเริ่มต้นเนี่ยจุดสตาร์ทเนี่ยสตาร์ทที่ บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
อืม
นัดกันตรงนั้นนะฮะ นัดกันตรงนั้นแล้วก็คือตอนแรกๆเนี่ยตอนประมาณบ่ายสามกว่าๆบ่ายสามนิดๆเนี่ย
ครับ
ก็ยังมีผู้ชุมนุมเข้ามาไม่เยอะนะ
น้อย
ยังมาร่วมไม่เยอะน้อยเลยใช้คำว่าน้อยเลย
อืมครับ น้อยน้อยเลยครับผมดูอยู่ติดตามอยู่แล้วเขาเลื่อนเวลานะ
อ้าวเหรอ
ใช่ครับผมใช่ก็มีเขาเรียกว่าอะไรฮะมันจำนวนของผู้ชุมนุมเนี่ย
ครับ
เขามีการประกาศกันในทางแพลตฟอร์มในรูปแบบของพวกเพจต่างๆนะฮะแต่ว่าไม่ได้มาตามเป้า
อืม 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 อ๋
นั่นแหละฮะก็มีการล่าช้าถ่วงเวลากัน
อ บาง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 กันไป
ครับ ใช่
นะฮะ แล้วทีนี้ฮะกลุ่มรีเดมเนี่ยก็
ครับ
ทยอยออกจากเกาะพญาไท
ครับ
ข้ามถนนไปปักหลักที่บริเวณเกาะกลางของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
อืม
แล้วก็เริ่มตั้งขบวนเดินเท้าไปยัง บ้านพักของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อืม
ซึ่งอยู่ในกรมทหารราบที่1มหาดเล็กรักษาพระองค์ตรงถนนวิภาวดีรังสิต
ครับ
นะฮะจนกระทั่งเวลาประมาณ 18 นาฬิกาครับคุณผู้ชม
อืม
การชุมนุมบนถนนวิภาวดีรังสิตฮะ ก็ได้มีการปะทะกันระหว่างกลุ่มมวลชนและก็ตำรวจที่ควบคุมฝูงชน
อืม
เนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเจรจาให้กลุ่มมวลชนเนี่ยนะครับถอยเข้าไปอยู่ในแนวกั้น
ครับ
แต่ไม่ฟังแต่ฝ่าฝืนคำสั่ง
อืม ครับ
ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยตัดสินใจฉีดน้ำสลายการชุมนุม
ฉีดน้ำนะ
ฉีดน้ำก่อน
ฉีดน้ำนะ เริ่มต้นด้วยการฉีดน้ำ ครับ
ก่อนที่จะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีเสียงคล้ายระเบิดเกิดขึ้น
อืม
ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้มาจากไหน
มาจากไหนอีกนะระเบิด อา
นะฮะ
ครับ
ทีนี้พอมีเสียงระเบิดขึ้นเนี่ยนะฮะเหตุการณ์การชุมนุมดังกล่าวเนี่ยนะฮะก็มีหลายคนเขาก็ตั้งข้อสังเกตครับตั้งข้อสันนิษฐาน
ครับ
ว่ามีทั้งกลุ่มมวลชนปลอมที่เป็นกาด แฝงตัวเข้าไปป่วนด้วย
อืม
นะฮะ
ครับ
แม้ครั้งนี้เนี่ยจะมีการประกาศจากกลุ่มปลดแอกเองว่าไม่มีแกนนำในการชุมนุมนะฮะไม่มีกาด มีแต่ผู้ชุมนุมทั้งนั้นทุกคนเป็นเจ้าของ ม็อบทุกคนเป็นแกนนำ
อา
อย่างนั้นอย่างนี้
ครับ
แต่ใน Twitter เจ๊จุกฮะเจ๊จุกคลองสาม
ครับ
แกโพสต์ได้น่าสนใจมากลี
โพสต์ว่า
นะฮะ แกโพสต์ไว้ว่าอะไรลีฮะ
โตโต้คอยปลุกปั่นนะฮะหลอกพวก ร่านสามกีบโง่ๆ
เอางี้เลยเหรอ
<laughs> เขาโพสต์มา
เอาโพสต์มา
เจ๊จุกสามคลองสามโพสต์มาไม่ใช่เราเป็นคนพูดแต่เราแค่พูดถ่ายทอดให้ฟัง
โอเค ถ่ายทอดให้ฟังนะ
นะฮะอีกรอบหนึ่งนะท่านผู้ชม
โอ้โห
โตโต้คอยปลุกปั่นหลอกพวกร่านสามกีบโง่ๆ
อืม
ทั้งหลายว่าเจ้าหน้าที่แฝงตัวเข้ามาสร้างความรุนแรงเพื่อใส่ร้ายม็อบ
อืม
แต่ไม่เคยบอกให้ร่านโง่ๆรู้ว่าโตโต้ให้คนของตัวเองแฝงเข้าไปสร้างความปั่นป่วนเหมือนกัน
อืม
ดูเอาเองว่าพวกนี้คือใครโต้
อืม
มีกลุ่มของ vivo เข้ามาป่วนภายในงานและยืนสังเกตการแต่ละจุด
อืม อืม
นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยคลิปที่มวลชนเอาก้อนหินขว้างไปใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนอีกด้วย
อ้าว เป็นอย่างนั้นไป
รู้แล้วนะว่าเหตุการณ์ปะทะเนี่ยมาจากอะไรใช่ไหมฮะ
เป็นอย่างนั้นไป อืม
พร้อมระบุว่าหยุดบิดเบือนสร้างภาพให้พวกม็อบพวกนี้ดูดีได้แล้ว
นะฮะ อืม
นะฮะ
ช่วยกันแชร์คลิปนี้เยอะๆ
นะฮะให้เห็นชัดๆว่าผู้ที่ชุมนุมเนี่ยปาใส่ตำรวจนะก้อนหินก้อนอิฐนะถ้าโดนที่หัวจะเป็นยังไงชั่วช้ามากๆยังเป็นคนอยู่หรือเปล่าตำรวจเขาก็เป็นประชาชนคนไทยนะเขามาทำหน้าที่เขามีครอบครัวรู้สึกผิดกันบ้างไหมนี่คือสิ่งที่เจ๊จุกคลอง3 โพสต์ไว้
อืม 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 นะฮะ
นะฮะ
ก็เรียกได้ว่า มีความรุนแรง
อุ้ยเดือดเลยอย่างนี้เดือดไม่
เออ คือเอางี้พูดง่ายๆคือถ้าสมมุติม็อบเนี่ยไม่ได้ไปทำอะไรเนี่ยอยู่เฉยๆสันติจริงๆอย่างที่ว่าเนี่ย
ครับ ครับ
ก็คงไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นถูกต้องไหมฮะ
ถูกคุณอินคุณลองไปดูที่พม่าที่เขามีการขีดเส้นไว้นะฮะมวลชนเขายังไม่ข้ามมาเลยนะฮะแต่อันเนี้ยคือตำรวจเขาวางแผงกั้นไว้ใช่ไหมฮะแล้วคุณจะพยายามเข้าไปตรงนั้นเนี่ย
อืม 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 ครับ
ตำรวจเขาก็ต้องสกัดกั้นนะฮะด้วยการใช้รถฉีดน้ำเนี่ยฉีดนะฮะก็ว่ากันไปตามกระบวนการการสลายการชุมนุมนะฮะเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยกลุ่มที่เรียกร้องประชาธิปไตยนะฮะ
อืม อืมอ่า อืม ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นของกลุ่มมวลชนพวก3นิ้วนะฮะดารานักแสดง3 นิ้วนะฮะ
ครับ อืม ครับ
รวมถึงนักเคลื่อนไหวทางการเมืองหลายคนนะฮะ
ครับ
ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะยังคงออกโรงปกป้องม็อบว่าไม่ได้ทำความรุนแรงพร้อม
อืม อืม
ประณามการกระทำของเจ้าหน้าที่เช่นเดียวกับ
อืม
นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะฮะ
อืม
ที่รีบออกมาเคลื่อนไหวถึงเรื่องดังกล่าวนะฮะโดยทวิตข้อความบน Twitter นะฮะของนายธนาธรเองเนี่ยฮะ
ครับ ครับ
ระบุว่ายังไงฮะคุณอิน
เขาระบุไว้ว่าอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าผู้มีอำนาจไม่ต้องการให้ประชาชนออกมาเรียกร้องสิทธิเสรีภาพ
ครับ อืม
เขาต้องการกดขี่ประชาชนไว้
ครับ
เพื่อรักษาอำนาจของตนเองต่อไปรัฐบาลที่ไม่สามารถดำรงไว้ซึ่งสิทธิเสรีภาพของประชาชนนำซ้ำก่อความรุนแรงกับประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยของประเทศนี้ย่อมเป็นรัฐบาลที่ล้มเหลว ม็อบ 28 กุมภา
เขาติดแฮชแท็กม็อบ 28 กุมภา
ติดแฮชแท็ก เออ
คือม็อบพวกนี้เวลาเขาจะไปไหนเนี่ยเขาก็ติดแฮชแท็กม็อบวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงอย่างเงี้ยนะฮะ
เออ เอาเป็นว่านะก็คือม็อบทำอะไรก็ไม่ผิด ม็อบทำอะไรก็ไม่ผิดนะ
เขาก็ <laughs> คือ เขาเรียกว่าเขาดูแค่ฝั่งเดียวเขาพยายามปิดบังความจริงฝั่งหนึ่งนะฮะจำได้ไหมที่มีสื่อสื่อหนึ่งเนี่ยไปนำเสนอความจริงในไลฟ์สดนะฮะ
เออ เออ อืม
ช่วงเหตุการณ์ที่ผ่านมาม็อบที่ไม่ใช่ครั้งล่าสุดครั้งก่อนนู้นนะฮะ
ครับ อืม
จนพวกเขาเนี่ยติดแฮชแท็กแบนช่องนั้นไว้เลยนะฮะ
อ๋อ
เพราะหาว่าช่องนั้นเนี่ยไม่มีความเป็นจรรยาบรรณของสื่อทั้งที่ว่าไลฟ์สด
อ่า เออ อืม
แล้วมันก็เห็นหมดเลยว่าม็อบเนี่ยไปทุบอิฐนะฮะเอามาปาใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจพอเขาเสนอความจริงก็รับไม่ได้
อืม อืม อืม
แปลกนะฮะแปลกแต่จริง
ไม่รู้ยังไงไม่รู้ยังไงแปลกแต่จริง
นะฮะ นะฮะ
นะฮะ อ่ะทีนี้ครับอย่างไรก็ตามครับคุณผู้ชมครับแม้ว่ากลุ่มคนฝั่งม็อบเนี่ยจะพยายามออกมาโพสต์ข้อความปลุกปั่นผ่านโซเชียลมากขนาดไหนนะฮะแต่ความจริงก็ยังพบว่า
ครับ
นอกจากที่กลุ่มมวลชนในม็อบเนี่ยจะมีการสร้างความรุนแรงแล้วเนี่ยนะฮะ ยังกระทำเรื่องที่สะเทือนใจคนไทยเป็นอย่างยิ่ง นั่นก็คือการที่กลุ่มมวลชนม็อบเนี่ยมีการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพนะฮะเผาพระบรมสาธิสลักษณ์ใจกลางเมืองเลยนะคุณผู้ชมนะ
อืม
ซึ่งผู้ใหญ่หลายคนก็ออกมาเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่เนี่ยหาผู้กระทำความผิดให้ได้
นะเรื่องนี้ต้องหาผู้กระทำความผิดให้ได้นะเพราะว่ามันกระทบความรู้สึกของคนไทยทั้งประเทศไม่ใช่แค่คนในกรุงเทพที่เห็นภาพเหตุการณ์นั้นนะผมมั่นใจว่าคนทั้งประเทศเนี่ยถ้าเห็นภาพที่ว่าฝั่งพวกม็อบทำแบบนี้
นะ อืม ใช่ อืม ครับ ครับ
ค่อนข้างจะรู้สึกแย่ในหัวใจนะฮะก็อย่างไรแล้วแต่นะฮะเจ้าหน้าที่ต้องดำเนินเอาผู้กระทำความผิดเนี่ยมาลงโทษให้ได้นะฮะ
อืม อืม
ทีนี้นะครับย้อนกลับมาที่การเสียชีวิตนะฮะของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะก็คือร้อยตำรวจเอกวิวัฒน์เสริฐสนิทนะฮะสังกัดสน.ธรรมศาลานะฮะซึ่งไปปฏิบัติหน้าที่ควบคุมฝูงชนเกิดอาการหัวใจหยุดเต้นนะฮะถูกนำตัวเนี่ยส่งโรงพยาบาลราชวิถี
ครับ อืม ครับ ครับ
โดยทันทีเลยนะฮะ
อืม
โดยแพทย์เนี่ยรีบนำตัวเข้าสู่ห้องฉุกเฉินนะฮะแล้วทำการ
ครับ
CPR ปั๊มหัวใจช่วยชีวิตแต่ไม่เป็นผลร้อยตำรวจเอกวิวัฒน์เสริฐสนิทเนี่ยเสียชีวิตในห้องฉุกเฉินท่ามกลางความเสียใจของเพื่อนข้าราชการตำรวจและผู้บังคับบัญชานะฮะ
ครับ อืม ครับ ครับ
รวมถึงเราเองเนี่ยก็ต้องแสดงความเสียใจนะฮะกับการเสียชีวิตการสูญเสีย
ครับ ครับ อืม
ข้าราชการตำรวจน้ำดีนายนี้ด้วยนะฮะต่อมาในช่วงเช้าของวันที่1มีนาคมนะฮะก็ช่วงเช้าเลยนายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแสดงความเสียใจกรณีที่ร้อยตำรวจเอกวิวัฒน์เสริฐสนิทนะฮะสังกัดสน.ธรรมศาลาซึ่งไปปฏิบัติหน้าที่ควบคุมฝูงชนในเหตุการณ์การชุมนุมเมื่อวันที่
ครับ ครับ
28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและเสียชีวิตในเวลาต่อมาซึ่งระบุว่านายกรัฐมนตรีรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ดังกล่าวพร้อมกำชับให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติและผู้บังคับบัญชาทุกระดับดูแลสวัสดิการตามระเบียบทางราชการอย่างเต็มที่
อืม
และให้กำลังใจไปยังครอบครัวผู้เสียชีวิตที่สำคัญจะต้องใส่ใจเรื่องสภาพความพร้อมของร่างกายและจิตใจ
อืม
ก่อนไปปฏิบัติหน้าที่ด้วย
อืม
ไม่มีใครอยากให้เกิดกรณีเช่นนี้ขึ้นไม่ว่าจะเป็นฝ่ายของเจ้าหน้าที่หรือผู้ชุมนุมก็ตามโดยขอให้ผู้ที่จะมาชุมนุมตระหนักถึงเรื่องนี้ให้มาก
ครับ อืม ครับ
ทุกคนมีสิทธิ์ชุมนุมได้แต่ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายและไม่ไปละเมิดสิทธิของผู้อื่นหรือใช้ความรุนแรงหรือยั่วยุให้เกิดความแตกแยกในสังคม
ครับ อืม อืม
รวมทั้งฝากความห่วงใยถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนาย
อืม
ขอให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความอดทนระมัดระวังปฏิบัติตามหลักยุทธวิธีสากล
อืม
โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนและตนเองเป็นสำคัญ
อืม
ล่าสุดเพจ Facebook นะฮะแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
ครับ ครับ
ได้ประกาศให้มวลชนงดการค้าขายให้แก่ตำรวจและทหารเพื่อประณามการใช้ความรุนแรงกับประชาชนในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม ครับ เรียกว่าแบนอีกแล้ว
แบนอีกแล้วนะฮะแต่แก๊งนี้เขาแปลกนะแบนเจ้าไหนเจ้านั้นปังแบนเจ้าไหนเจ้านั้นดังนะฮะ
นะฮะ เหรอ เหรอ
ใช่สนับสนุนเจ้าไหนเจ้านั้นเจ๊ง
จริงเหรอ
<laughs> จริงนะฮะ
ไอยกตัวอย่างสักแบรนด์ได้ไหมเรายกตัวอย่างได้ไหม
เอา ปังหรือว่าเอาพัง
เอาพังก็ได้พัง
ขนมปังยี่ห้อหนึ่งอ่ะไม่เอ่ยชื่อ
จริงเหรอ
อ่ะจริงนะฮะไปดูนะฮะอีกยี่ห้อหนึ่งขายหมดเกลี้ยงเชลเลยอีกแล้วก็อีก
เหรอ
ถูก
เออ
ผมว่าท่านผู้ชมนึกภาพออกว่าขนมปังยี่ห้ออะไรนะฮะ
เหรอ
นะฮะ
อ่ะ
<laughs> โอเค
ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
อ่ะต่อดีกว่านะฮะ
ครับ
ทีนี้ครับเพจของ
ครับ อ่า
แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเนี่ยก็ยังโพสต์ข้อความระบุเพิ่มเติมอีกนะฮะ
ครับ ครับ
ว่าเราเนี่ยขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของนายตำรวจผู้เสียชีวิตเหตุสลดเช่นนี้ไม่ควรเกิดขึ้นหากแต่ไม่มีคำสั่งจากนายที่นั่งเสวยสุขกินภาษีอยู่อย่างสบายๆ
อืม อืม
นายที่ลงทุนลงแรงกับการปราบปรามประชาชน
อืม
จนต้องสังเวยชีวิตลูกน้องตัวเองและคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาไม่ควรสั่งให้ผู้มีโรคประจำตัวมาปฏิบัติหน้าที่เช่นนี้
ครับ
คนที่เป็นผู้บังคับบัญชาควรจะดูแลใส่ใจผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างใกล้ชิดเมื่อนายของพวกท่านเห็นชีวิตตำรวจชั้นผู้น้อยไร้ค่ากว่าผักปลาก็ถึงเวลาที่พวกท่านทั้งหลายจะออกมารับใช้ราษฎร
อืม อืม
โพสต์
ก็เรียกได้ว่า โยโบยนะโยนความผิดทั้งหมดให้กับนายให้กับตำรวจชั้นผู้ใหญ่ซะอย่างนั้นแหละ
แต่ว่า
ฮะยังไงเนี่ยงงแล้วเนี่ยงงแล้วเนี่ย
ผมก็เหนื่อยใจกับพวกเขาจริงๆเลยนะฮะนะฮะก็
เออเอา นะฮะ
ต้องเขาเรียกว่าอะไรฮะคือพวกคุณเนี่ยต้องหัดทำความเข้าใจโลก
เออ
ใหม่
ครับ
นะฮะทั้งสองด้านนะฮะว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะฮะอย่าเป็นประเภทที่เรียกว่าความผิดเขาเท่าภูเขา
อืม อืม
ความผิดเราเท่าขี้ตา
อืม
อ่ะแบบนี้ไม่ได้
ถูกต้องฮะอันนี้เห็นด้วยนะครับ
นะฮะ นะครับผมทีนี้ครับท่านผู้ชมฮะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะ mobfest นะฮะได้เคลื่อนไหวโพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะฮะระบุว่าไว้อาลัย ร้อยตำรวจเอกวิวัฒน์เสริฐสนิทเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่จากอาการหัวใจล้มเหลวและขาดน้ำนะฮะ
ครับ อืม
สะท้อนความล้มเหลวและไร้มนุษยธรรมของนายที่มาจากการทำงานใต้การสั่งการกฎปราบประชาชนอย่างไร้หลักการเกินกว่าเหตุและไร้มนุษยธรรม
อืม อืม
กี่ครั้งแล้วที่เราได้ยินคำว่านายสั่งมา
อืม
กี่ครั้งที่ต้องเห็นภาพอาหารกลางวันของเจ้าหน้าที่ที่ไม่เหมาะสมขาดการดูแลเอาใจใส่กี่ครั้งแล้วที่ชั้นผู้น้อยต้องคอยเป็นด่านหน้าในการจัดการและการปะทะ กี่ครั้งแล้วที่ต้องคอยทำตามคำสั่งนาย
อืม
mobfest ยืนยันหลักการว่าเราไม่ต้องการให้เกิดความสูญเสียไม่ว่ากับฝ่ายใดและรัฐต้องไม่ใช้ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่คนใดเป็นเครื่องมือในการโจมตีประชาชนเพราะนายสั่งมาไม่เคยเกิดผลดีกับใครนอกจากตัวนายเอง
อืม
อันนี้ก็คือ mobfest เขาโพสต์นะฮะอ่ะทั้งนี้จากการที่2กลุ่มของม็อบ3นิ้วนะฮะ
อืม ครับ อืม
ออกมาเคลื่อนไหวเป็นการโยนความผิดเนี่ยไปที่ต้นสังกัดของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ
ถ้าอย่างนั้น
แต่ไม่ได้พูดถึงกรณีที่มวลชนในม็อบเนี่ยกระทำการรุนแรงใส่เจ้าหน้าที่นะฮะ
ฮะ
และยังมีกาดเนี่ยเข้ามาป่วนม็อบ จนไม่รู้ว่าใครเป็นพวกใครและมีการฉวยโอกาสใช้ความรุนแรงทั้งปาข้าวของปาก้อนหินใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม ครับ
ทำลายทรัพย์สินราชการ
อืม
นอกจากนี้เนี่ยยังมีข้อมูลด้วยว่าการ์ดของกลุ่มวีโวที่เข้ามาแฝงตัวในม็อบ นำโดยโตโต้นะ
อืม
หลายคนเนี่ยรู้จัก ที่คอยมายืนสังเกตการได้มีการเตรียมแผนมาเป็นอย่างดีต้องการสร้างความรุนแรงโดยเลือกเป้าหมายจะทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจเอาไว้แล้ว
อืม อืม
นะฮะซึ่ง
นะฮะ
อีกแล้ว
นะฮะมาอีกแล้วคนนี้
Twitter ของเจ๊จุก
เจ๊จุก เจ๊จุกคลองสาม
อ่ะ
นะฮะ
คุณพาทิตย์เชิญเลย
เจ๊จุกคลองสามเนี่ยเขาก็ได้เปิดเผยแชทเอาไว้ครับอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
แล้วก็บรรยายข้อความด้วยว่า ข้าวปั้น ลิ้วล้อไอโต้ คือตัวอย่างง่ายๆ
ครับ
ที่แสดงให้เห็นว่ากาดพวกนี้เนี่ยมีการเตรียมการมาก่อเหตุโดยเฉพาะ
ครับ
รับคำสั่งมาจากโตโต้เพื่อให้เล่นตำรวจทำร้ายตำรวจให้ได้ แชทพวกนี้มาจากในกลุ่ม Redem เองเลยนะ ชัดพอไหมว่าเหตุรุนแรงวันนี้ใครเตรียมการมามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะอย่าโลกสวยๆอ้าวและก็ยังมีคลิปที่ลูกน้องของโตโต้เนี่ยนะฮะระบุว่า ไอ้เทิร์น นี่ใคร
เป็นคนที่อยู่ในม็อบเนี่ยแหละแต่เป็นอยู่ในการ์ด
เป็นคนที่บอก เขาบอกไอ้เทิร์น
อืม
มือขวาของโตโต้ตัวเป้งนะตัวเป้งของวีโว
ครับ อืม
โดนกระสุนยางเข้าไป เดินเป็นหมาหงอยเลย
อืม
สังเกตให้ดีมันถือวอสีแดง
ครับ
คอยควบคุมสั่งการให้ลิ้วล้อของมันโจมตีใส่ตำรวจอย่างต่อเนื่อง
อืม
ก็บอกแล้วนี่มันเตรียมมาปะทะกับตำรวจ ไม่ได้มาดงมาเดินอะไรหรอก
อืม
เจ๊จุกเขาก็บอกไว้อย่างนั้น
ครับ
นะฮะอย่างไรก็ตามครับคุณผู้ชมครับก็การใช้ความรุนแรงของกลุ่มกาดที่เข้ามาแฝงตัวในม็อบทำให้เกิดการตั้งคำถามว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยใจดีเกินไปหรือเปล่า
อืมถามในใจอยู่เลยนะ
นะฮะถามในใจ
<laughs> ผมกำลังถามในใจเลยตอนนี้อะฮะ
เหรอ นะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยใจดีเกินไปหรือเปล่านะเพราะเมื่อป้องกันตัวเองเนี่ยก็ถูกหาว่าไปทำร้ายประชาชนซะอย่างนั้น
ครับ อืม อืมครับ
แต่ในมุมที่เจ้าหน้าที่ตำรวจโดนทำร้ายเนี่ยนะฮะ พวกแกนนำม็อบเนี่ยกลับไม่พูดถึงเลยนะฮะทั้งนี้การเคลื่อนไหวของกลุ่มปลดแอกเนี่ยทำให้ทางฝั่งแกนนำคณะราษฎรก็
อืม
และบุคคลเบื้องหลังที่คอยหนุนม็อบหลายคน ก็ออกมาวิเคราะห์ว่า ไม่ว่าจะม็อบไหนๆในวังวนของกลุ่ม3นิ้วเนี่ย
อืม
อีกไม่นานก็คงต้องจบนะฮะไม่มีมวลชนแท้จริงออกมาแน่นอนเพราะนับวันยิ่งเห็นความเลวระยำความรุนแรงและหลักฐานก็ชัดเกินกว่าที่จะปฏิเสธได้ครับคุณผู้ชมครับนะถ้าเรีย
อืม อืม
ตามข่าวเนี่ยนะก็จะเห็นเลยนะมีผู้ชุมนุมเนี่ย ขึ้นไปยืนบนตู้คอนเทนเนอร์นะขึ้นไปยืนบนตู้คอนเทนเนอร์คุณผู้ชมครับแล้วก็ฉี่ลงมา
ครับ อืม
ใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจอันนี้ผมยังไม่เห็นใครโพสต์ออกมาเลยนะ
ครับ
ไม่มีใครออกมาโพสต์เรื่องนี้เลยนะฮะ
หมายถึงว่ายังไม่เห็นมีฝั่งของกลุ่มม็อบเนี่ยมาพูดถึงเรื่องนี้
ออกมาพูดว่าแบบโอ้โหไปยืนฉี่ใส่ตำรวจ
อา
ประณามอย่างนั้นอย่างนี้ยังไม่มีใครออกมาพูดทีนี้ฮะก็มีคนตั้งข้อสังเกตอีกแล้วนะฮะว่าไอ้ช็อตที่ยืนฉี่ลงมาเนี่ย
ครับ อามันยังไงครับ
มีรูปของร.10
อยู่ด้านหลัง
อยู่ด้านหลัง
อา
ก็หลายคนก็มองว่าเฮ้ยช็อตอะไรมันจะเป๊ะขนาดนั้นวะจงใจหรือเปล่า
มีการ วางแผนมาแล้วว่าคุณต้องทำแบบนี้แบบนี้เพื่อให้ภาพมา
อยากให้ได้ช็อตแบบนี้หรือเปล่า
นะฮะ เออ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงนะคุณผู้ชม
นะฮะ
นะคุณผู้ชมก็ลองพิจารณาเอาเองกันแล้วกันนะฮะว่ายังไง
ครับ นะฮะแต่ว่าจากการวิเคราะห์ของผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่นานเดี๋ยวก็จบแล้วนะฮะเพราะว่าประชาชนคนไทยเนี่ยได้เห็นแล้วว่าพฤติกรรมของม็อบกลุ่มนี้เป็นอย่างไรนะฮะและหลายคนเริ่มอดทนไม่ได้
ครับ นะ ครับ ครับ อืม
นะฮะแต่ก็ขอให้อดทนไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยคนที่เขาเคยไปร่วมเนี่ยหลายคนกลับใจไม่ไปแล้ว
เหรอ
อ้าวแล้วทำไมคนมันน้อยล่ะถ้าไป จริงไหมล่ะฮะก็แสดงว่าเขาไม่ไปกันแล้ว
แต่ดูบางๆตานะเมื่อวานดูบางๆตา
<chuckles> บางเยอะเลยฮะ
บางไปเยอะ
ใช่ฮะ
นะ
อะ
นี่ไม่ใช่นี่มีขอเพิ่มอีกนิดนึง
อะฮะ
ที่ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะก็มีคุณสมศักดิ์เจียมเองนะ
พูดถึงเรื่องนี้
คุณสมศักดิ์เจียมเองก็ยังพูดถึงเลยว่าบอกว่าเนี่ยการที่ม็อบไม่มีแกนนำมันไม่ใช่ไอเดียที่ดีเลย
ครับ เขาไปเลียนแบบฮ่องกงใช่ไหมฮะ
นะ
อา
แม้แต่คุณสมศักดิ์เจียมยังออกมาพูดเองนะคุณผู้ชมลองคิดเอาเองแล้วกัน
ครับ
นะฮะ
ว่า
ว่ามันยังไงอ่ะ
ใช่ถูกต้องนะครับ เฮ้ย
จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะ
อารมณ์เหมือนหัวเรือเนี่ยบอก
เออ
ไม่โอเคแล้วทีนี้ไอคนอยู่ในเรือก็ <laughs> ยังไงดีเนี่ยโดดน้ำดีไหมอะไรใช่ไหมฮะ
เออพอเหอะ เออ ยังไงดีเออ อ่ะ
นะฮะคนที่ว่าสละเรือก็โชคดีไปก่อนนะฮะโอเคก็ว่ากันไปนะฮะท่านผู้ชมฮะนี่ก็เป็นประเด็นร้อนนะที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เลยนะฮะ
ครับ อืม ครับ ครับ
เราก็เอามานำเสนอนะตีแผ่ความจริงให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับทราบนะว่าบางทีเราไปเสพในสื่อเนี่ยอาจจะได้ยินฝั่งเดียว
ครับ ครับ ครับ
เพราะพวกเขาชอบปั่นในสื่ออยู่แล้ว
ครับ
นะฮะก็จะหาว่าเจ้าที่ตำรวจเนี่ยโอ้ใช้ความรุนแรงนะฮะ
อืม ใช่อืม
ซึ่งมาฟังเรานี่รู้ทั้งสองมุมเลยนะฮะ
ครับ อ่ะคุณผู้ชมครับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนครับแล้วกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ในรายการเจาะลึกจริงกับผมพาทิตย์วิวัฒน์ประสกุลครับ
ครับ และผมเกียรติวงศ์สงบครับ
ครับลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ The Truth เจาะลึกจริง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญทันทุกเหตุการณ์พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสารเพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทยจากทิศทางไทย